สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะมื้อนี้กามาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนาชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้กา อิหล่าบ้านนากาได้มาเฮ็ดมาลัยเนาะค่ะพี่น้องได้มาเฮ็ดมาลัยค่ะ เป็นมาลัยของผู้ใดที่จากก็คืออิหล่าบ้านนาเนาะค่ะได้ กะเมื่อวานนี้เนาะค่ะได้เปิดโตนักร้องใหม่ไปแล้วเนาะค่ะก็คือแฟนอิหล่าบ้านนาชาแนลกับลุงเคนเนาะค่ะพี่น้องมาที่นี่กาได้มาลัยจาก FC เนาะค่ะ แล้วก็ไอ พี่เนาะค่ะพี่น้องขออนุญาตเอิ้นว่าพี่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นให้เอิ้นแทนเพิ่นว่าพี่เนาะค่ะพี่กุ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีมาลัยจากพี่กุ้งเนาะค่ะพี่กุ้งออสเตรเลียค่ะ500จากกำลังเฮ็ดเนาะค่ะพี่กุ้งออสเตรเลีย เดี๋ยวถ่ายคลิปเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดแล้วเดี๋ยวจะ ไอเฮ็ดเดี๋ยวจะขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณมัน FC ทุกๆท่านเนาะค่ะที่มอบมาลัยให้นักร้องใหม่เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวอิหล่าบ้านนาจะทำการเฮ็ดก่อนเนาะค่ะว่ามีของผู้ใดแน่ที่มอบให้เพิ่นเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็ได้มาขึ้นเป็นรอบแรกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยจะเอาให้เบิ่งกันเนาะค่ะเดี๋ยวจะเฮ็ดมาลัยซะก่อนเนาะค่ะก็มีหลายท่านอยู่เนาะค่ะที่มอบให้จังไดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเดี๋ยวจะเฮ็ดให้มันแล้วซะก่อนเนาะค่ะจังจะเอามา จังจะเอามาโชว์ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่ามีของผู้ใดเนี่ยที่มอบให้เพิ่นเนาะค่ะ จังไดก็ดีใจหลายหลายค่ะที่เพิ่นได้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีในครั้งนี้เนาะค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3อันนี้เนาะค่ะก็จะเฮ็ดแบบธรรมดาค่ะเฮ็ดแบบง่ายๆ วางหันเนาะค่ะวางหันพ่อลุงเพิ่นก็เฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะพ่อลุงที่เพิ่นเฮ็ด ของ น้องๆคู่จิ้นเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็แบ่งเวลาเนาะค่ะแบ่งเวลาจาก
ลุงทิดแสงทองฟินแลนด์
แบ่งเวลาเนาะค่ะมาเฮ็ดว่างเนาะค่ะเอาเวลาว่างๆมาเฮ็ดมาไล่ไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะเพราะว่า FC เพิ่นเฮาก็โอนมาเนาะค่ะพี่น้องก็เลยต้องมาเฮ็ดเวลานี้เนาะค่ะ
แสงทองฟินแลนด์
เดี๋ยวมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องมื้อแลงผู้ใดที่ยังบ่ซื้อตั๋วเนาะค่ะตอนนี้ก็ยังสามารถโอนทันเนาะค่ะ มาเฮ็ดมาไล่ไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะเพราะว่า FC เพิ่นเฮาก็โอนมาเนาะค่ะพี่น้องก็เลยต้องมาเฮ็ดเวลานี้เนาะค่ะ
แสงทองฟินแลนด์
อันนี้เนาะค่ะตอนนี้ก็ จะเฮ็ดโบใส่ละเนาะค่ะนี่
มานี่นี่มาขันมาหอดตรงนี้มึงก็บ่อยากมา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 
อ้าวถ้าผุนยากลูกไส้บะนี้
ยากลูกยากเต้าเว้ย
เมียนเมียนแม่ต้อยเมียนเขากงเขากอง
เมียนลูกเมียนลูก
จ้าเมียนลูกเพิ่นสิไปว่นแขกเนาะค่ะเพิ่นสิไปว่นนัก ทีมงานนักดนตรีเพิ่น ทุกรอบเนาะค่ะทุกรอบก็จะ อ่อนอัวกันจังซี่ล่ะค่ะจะยากจังซี่ล่ะค่ะ ทุกรอบ
ผมหน่อยเห็น
นี่ค่ะ
เป็นตาบ่เป็นตาหน่อยๆเห็นบ่
นี่ อันนี้เนาะค่ะอันนี้ก็เฮ็ดโบเนาะค่ะตอนนี้เตรียมโบค่ะขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเดี๋ยวจะเฮ็ดโบไว้ซะก่อนแล้วก็จังจะเอา
เอาลูกเขาค้าง
ใส่อันนี้ <laughs> เมียนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
เก็บลูกพี่น้องเก็บลูกเก็บลูกเขากงลูกหิวกับลูกเต้ค่ะ
ทั้งครัวเราบ่แม่ต้อย
ทั้งพวกอะสิห้อมๆแน่แล้ว
<laughs>
ก็เลยมาเก็บลูกเต้าซะก่อนเพราะว่าค่ำมาลูกเต้าดื้อออกไปข้างนอกก็เลยมาเก็บซะก่อนค่ะ
จ้า แม่ต้อยเพิ่นก็ยากทั้งครัวเนาะค่ะพี่น้องยากทั้งครัวแล้วก็ ไอ้แผนกอีกอันนึงก็คือเพิ่นต้องเมียนลูกชายเพิ่นค่ะเพราะว่าค่ำมาต้องเมียนลูกชายค่ะ เมียนลูกชายเข้ากรงไว้เนาะค่ะ เอาอาหารให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็เอาเข้ากรงไว้ค่ะเรียบร้อย เพราะว่าเพิ่นขี้ดื้อเนาะพี่น้องเพิ่นขี้ดื้อขี้ดื้อเด้ อันนี้แล้วค่ะก็กำลังแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะทีมงานเพิ่นก็ พากันกำลังซ้อมใหญ่อยู่เนาะค่ะ จังใดคันอีหล่าบ้านนาลงคลิปช้าก็ขออภัยไว้นำแหน่เด้อค่ะเพราะว่า เฮ็ดมาลัยแล้วเรียบร้อยก็จะไปเคลียร์ทางด้านแอดมินกันต่อเนาะค่ะก็สิฟ้าวๆแหน่จักหน่อยอยู่ค่ะนี่ เพราะว่าขอเวลานิดนึงเนาะค่ะ ในการเฮ็ดคลิปขอบคุณ FC เพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่น มีน้ำใจอุตส่าห์ส่งมาลัยมาให้นักร้องใหม่เนาะค่ะพี่น้องขนาดเฮาก็ร้องเพลงแรกค่ะนี่เพลงเดียวกับลุง ค่ะตอนนี้เนาะค่ะก็เฮ็ดมาลัยแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเดี๋ยวอิหล่าบ้านนาจะแจ้งว่า FC ท่านใดแน่เนาะค่ะที่เพิ่นมอบมาลัยมาให้เนาะค่ะ อันนี้ตอนนี้เนาะค่ะก็ อันดับแรกเนาะค่ะอันดับแรกก็ จะเป็น พี่กุ้งเนาะค่ะพี่กุ้งออสเตรเลียขอบคุณเด้อค่ะพี่กุ้งค่ะที่มอบมาลัยให้แฟนอิหล่าบ้านนาเนาะก็คือสร้างตึงเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นร้องเพลงขึ้นคู่กับลุงเคนเนาะค่ะพี่กุ้งออสเตรเลีย500 บาทนะคะขอบคุณค่ะ แล้วก็ อีกอันนึงเนาะค่ะอีกอันนึงก็ อันนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น พี่ไก่เนาะค่ะพี่ไก่เนาะค่ะจังได๋ก็ขอบคุณเด้อค่ะพี่ไก่ค่ะที่มอบมาลัยผ่านแม่ต้อยมาเนาะค่ะจังได๋ก็ขอบคุณเด้อค่ะ500 บาท คือกันเนาะค่ะ นี่ค่ะก็แล้วแล้วเนาะค่ะ อันนี้ค่ะพวงนี้เนาะค่ะพวงนี้ก็เป็นของอัน นายศนะคะนายศ800 บาทเนาะค่ะจากนอร์เวย์เนาะค่ะจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณนายศเนาะค่ะที่ส่งกำลังแรงใจมาให้อิหล่าบ้านนาตลอดมาทุกๆรอบเลยเนาะค่ะจังได๋ก็ขอบคุณเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นรอบใดเนาะค่ะนายศเพิ่นก็โอนมาลัยมาให้ทุกๆรอบเนาะค่ะหรือว่าจะเป็นรอบละพันจังซี่เนาะค่ะอิหล่าบ้านนาก็ขอบคุณเด้อค่ะแต่ว่ารอบนี้เนาะค่ะเพิ่นก็โอนมาให้แฟนอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะว่าเพิ่นขึ้นร้องเพลงเนาะค่ะเพิ่นก็เลยโอนมาลัยมาให้800 บาทเนาะค่ะแล้วก็จะมีอีกอันนึงเนาะค่ะ อันนี้ของป้าแจ๋วค่ะนี่ อันนี้ของป้าแจ๋วเนาะค่ะขอบคุณป้าแจ๋วเด้อค่ะที่มอบมาลัยให้สร้างตึงคือกันเนาะค่ะก็คือมาลัยของป้าแจ๋วนี่คือ300 บาทเนาะค่ะนี่ค่ะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ อันนี้ เป็นมาลัย500 บาทเนาะค่ะจากนายศเนาะค่ะนายศนอร์เวย์เนาะค่ะที่มอบให้น้องน้ำตาลเนาะค่ะอิหล่าบ้านนาก็ได้รับมอบหมายเฮ็ดให้น้องน้ำตาล500 บาทเนาะค่ะ นี่ก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยค่ะเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งค่ะอันนี้ก็คือฝีมือของพ่อลุงทิศเนาะค่ะพี่น้องฝีมือพ่อลุงทิศที่เฮ็ดมาลัยให้น้องๆคู่จิ้นน้องเคนน้องตุ้ยเนาะค่ะพี่น้องไอ้นี่ประมูลค่ากะสิหลายหมื่นบาทอยู่เนาะค่ะจังใดกะไอ้ขอบคุณเนาะค่ะ FC แทนน้องๆแทนทุกๆท่านนั่นล่ะค่ะแล้วก็แทนอิหล่าบ้านนานำแทนแฟนอิหล่าบ้านนานำเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ